นั่นคือที่ข้ารู้สึกเมื่อกี้
ที่สำนักถังตอนเห็นอาจารย์สู้สลายพลังมีลมปราณกลุ่มหนึ่งไม่ยอมสลายไปเมื่อครู่หาลมปราณนั้นเจอแล้วเอาใหม่นะ
ดีจริง ผู้เจ้าสู้กันถึงใจนัก ขอข้าร่วมวงด้วย
อ๋อ
อ๋อ
หาอะไรเล่า ลุยเถอะ
กระบวนท่างดงามนัก
กระบวนท่านี้ใครเป็นคนสอนเจ้า
ฉางเฟิง ข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหมว่าเกิดตระหนักรู้ได้ ข้าตระหนักรู้เข้าไปอีก ออกมาเป็นกระบวนท่านี้
ชื่อมาละ
กระบวนท่านี้ มีชื่อว่าคนึงหา
ไปเลยตงจวิน หลังฝ่าด่านหอเติงเทียนแล้วอยากจะทำอะไรที่สุด
ข้ายังไม่ได้คิดเลย ถ้าจะต้องพูดแล้วก็ข้าคงอยากเข้าไปในเมืองสร้างกวนหลับสักตื่นหนึ่ง แล้วเราก็มาดื่มสุรากัน
ได้
น้องชาย เป็นห่วงศิษย์ทั้งสองของข้ามากเลยเหรอ
ท่านนี่เอง
ท่านอะไรเล่า เรียกพี่เขย
ใส่หัวไป
แหมจะหยิบดาบทำไมเล่าฮะ ครั้งก่อนที่พบเจ้ายังเป็นเด็กเมื่อวานซืนตัวแค่นี้อยู่เลยร้องโวยวายบอกว่าอยากฝึกวิชาดาบ แต่ครอบครัวบังคับให้เจ้าฝึกกระบี่ดาบเล่มนี้ข้ายังมอบให้เจ้าเอง บุญคุณใหญ่หลวงเช่นนี้จะไม่ได้เหรอ
ท่านรู้ได้ยังไง หรือเป็นท่านจริงๆ แต่เหตุใดท่านถึง
พูดแล้วยาวอย่าพูดเลยดีกว่านะ ความจริงครั้งก่อนข้าโกหกเจ้า วิชาดาบนิรมิตนี่คู่กับวิชานิรมิตแล้วไม่เลว แต่ระเบิดอาภรณ์กลับไม่แกร่งเท่าไหร่
ฮะ
กลับจะ สุนทรีมากกว่า
ท่าน
<laughs>
น่าเบื่อชะมัด
สร้างกวน ฝ่าคลื่นหานลม
เหตุใดมาหาเรื่องถูกซ้อมทุกวันยังเจ็บตัวไม่พอเหรอ
พอแล้วนะสิ วันนี้พวกเราก็เลยมาให้พวกท่าน โดนซ้อมสักยกบ้างยังไงล่ะ
เป็นยังไง คิดว่าศิษย์ทั้งสองของข้าจะฝ่าสำเร็จหรือไม่
ดูไปก็รู้เองนั่นแหละ น่าจะ ไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
เจ้าเด็กเวรสองคนนี้ ไม่เลวเลย
ศิษย์หลานอิน ดื่มสุราคนเดียวไม่รู้สึกเหงาบ้างเหรอ
อาจารย์อาไปลี พูดกับสตรียามค่ำคืนเช่นนี้จะถูกบอกว่าเป็นคนบ้ากามได้นะ
ได้ยังไง ข้าเห็นในนิยายบอกว่าพบผ่านใต้แสงจันทร์หนุ่มสาวรักใคร่กันเป็นความสุนทรีมาก คาดว่าศิษย์หลานอินก็ไม่มีสุราดีเพราะไม่มีใครหมักสุราสู้อาจารย์อาได้ ดังนั้น เลยเตรียมสุราดีมาให้เจ้า
ใจกว้างขนาดนี้เลย สมกับเป็นอาจารย์อาไปลี อาจารย์อาไปลี แล้วท่านเอาชนะได้ยังไงเหรอ
เพราะว่า วาสนาบางอย่าง ทำให้รังสรรค์เพลงกระบี่
วาสนาเหรอ วาสนายังไง
ในเมื่อนางสองคนเหมือนกันแถมจะไม่ใช่ตัวแทนแล้วคืออะไร
คนคล้ายกันได้ แต่ความรู้สึกกลับไม่เหมือนกัน วินาทีที่ใจเต้นเฉียบพลัน เพราะความงามของเทพธิดานั้นย่อมเป็นความจริง และการได้อยู่ใกล้ชิดกับศิษย์หลานอิน มีความทรงจำร่วมกัน เกิดความรู้สึกชอบนางก็เป็นความจริง หากว่าจะเปรียบเทียบให้ได้ เทพธิดาก็เหมือนแสงจันทร์กลางชลาลัย ส่วนศิษย์หลานอิน นางเหมือนหมอกควันบนโลกมนุษย์ แสงจันทร์กลางชลาลัย ข้าย่อมชอบมากอยู่แล้ว หากบอกว่ามองได้แต่สัมผัสไม่ได้ก็ไม่เสมอไป ขี่กระบี่เหยียบทะเลข้ามไปก็ชมจันทร์เก้าชั้นฟ้าได้ ข้าในอดีต โหยหาแสงจันทร์ที่สว่างเจิดจ้า แต่บัดนี้กลับรู้สึกว่า จันทร์กลมจันทร์เสี้ยว ตะวันขึ้นตะวันตก เป็นอย่างไรก็ดี ขอเพียงหมอกควันบนโลกมนุษย์อยู่ข้างกาย พวกเรามีความสุข อยู่ด้วยกันทุกวันพอแล้ว
อาจารย์อาไปลี อาจารย์อาไปลีวาสนาอะไร
เรื่องนี้เนี่ย
ก็ได้ชนะแล้วก็พอเอาชนะหอเติงเทียนได้ก็นับเป็นยอดฝีมือชั้นหนึ่งแล้วต่อไปก็ถือว่าเลื่องลือทั่วหล้าแล้วแล้วท่านจะไปพบกับเทพธิดาที่ท่านคิดถึงได้แล้วใช่ไหม
พบ ต้องพบอยู่แล้วไม่เพียงต้องพบ ต้องพบให้ดีด้วย เป็นอะไรศิษย์หลานอิน คืนนี้แสงจันทร์งามต้องถือโอกาสนี้ดื่มสุราถึงจะถูก
豪气落座相逢且知己，待我策马长风里，天涯人浪迹，前路纵然如迷不
ไม่เจอกันนานเลย
นานมากจริงๆจนเจ้าเด็กโง่ในอดีตคนนั้น ได้กลายเป็น ดรุณที่รักษาความปรารถนาของตนได้
ข้ากราบอาจารย์หลี่เป็นอาจารย์ ใช้สุราราตรี7 ดาวชนะชิวลู่ไปของเตียวโหลเป็นอันดับหนึ่งของทำเนียบยอดฝีมือ นับได้ว่าเลื่องลือหรือยัง
ได้แล้ว ดังนั้นวันนี้ข้าจึงมา ทำตามคำสัญญาของข้าที่นี่
วันที่พบกันครั้งแรก กลีบดอกไม้ก็ร่วงเหมือนวันนี้ พี่สาว ตอนนี้จะบอกนามของท่านได้หรือยัง
ข้าชื่อเย่เหยา
เย่ เหยา ดีนักที่แท้ที่ข้ารอมาหลายปี ก็เป็นชื่อที่ไพเราะเช่นนี้
ไป๋หลี่ตงจวิน ข้ามาเมืองเสวยเย่ครั้งนี้เจ้าพอที่จะ เลี้ยงสุราข้าได้หรือไม่
พี่เย่เหยาอยากดื่มอะไร
สายลมบุปผาเหมันจันทรา
ล่างมีลมบนมีบุปผา เหมันเขาช้างจันทราทะเลเอ๋อ เป็นสุราที่สุนทรียิ่งนัก ข้ายังไม่เคยหมัก แต่จอกแรกนี้ ข้าอยากหมักให้คนที่ข้าชอบ ข้าเลี้ยงพี่สาวอย่างอื่นแล้วกัน ข้าจินตนาการภาพในวันนี้หลายครั้ง ข้าน่าจะทำตัวไม่ถูก น่าจะร่าเริงเบิกบาน น่าจะอยากร่ายรำกระบี่ด้วยความยินดี แต่พอถึงช่วงเวลานี้จริงๆ กลับเพียงอยากพูดว่า สวัสดี พี่สาวเทพธิดา แม้ท่านไม่เคยตอบกลับข้า แม้ข้าพูดเช่นนี้จะดูหลงตัวเอง แต่ข้าเคยแน่ใจว่า ช่วงที่เราพบกันอีกครั้ง จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของเรา คิดไม่ถึงว่าช่วงเวลานี้ กลับเป็นจุดจบของเรื่องราวของเรา ข้า ชอบอีกคนหนึ่งไปแล้ว ควรจะบอกว่า ชอบอีกหนึ่งคนอย่างแท้จริงมากกว่า นางถามข้าว่าพบท่านได้หรือเปล่า ข้าบอกนางว่าข้าอยาก แต่เป็นเพียงการบรรลุข้อตกลง ของการพบกันอีก อย่างบริสุทธิ์ใจและสงบเงียบ เป็นสัญญาที่คาใจข้ามานาน สุรานี้ชื่อว่าก่อนวัยอันควร เป็นชนิดแรกที่ข้าหมักตอนกลับมาจากเทียนฉี่ ข้าเลี้ยงท่านก็แล้วกัน พี่เย่เหยา ลาก่อน
อาจารย์อาไปหลี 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 อาจารย์อาไปหลี
凉风初歇，燕雀切切传林间。这夜云烟，恍若大梦还未绝。原是良辰好景万千，独行
อาจารย์อาไปหลี
沧海化作
เหตุใดเพิ่งจำกันได้ ก็จะไปแล้วล่ะ
红颜，缱绻了流年，才叫人叹风月。悲欢若昙花一现，般无声擦肩，奈何一瞥，疾风口响。